คุณผู้ชมครับ ชายแดนไทยกัมพูชา ทหารไทยเราจัดหนักปิดจ็อบ ปฏิบัติการนี้คือการนำตู้คอนเทนเนอร์ขนาดใหญ่ มาวางเรียงรายปิดตายเส้นทางเข้าออกบริเวณชายแดน ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกรุกล้ำมาอย่างยาวนาน และแน่นอนว่าการกระทำนี้ได้สร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงให้กับฝั่งกัมพูชา จนเกิดเป็นกระแสโวยวาย และที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือการเปิดโปงสงครามข่าวสาร ที่มีการจ้างชาวต่างชาติมาจัดฉากป่วน เพื่อบิดเบือนข้อเท็จจริง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวทั้งหมด ตั้งแต่การตัดสินใจวางตู้คอนเทนเนอร์ ไปจนถึงเบื้องหลังการจัดฉากดราม่าข้ามพรมแดน บ้านหนองจานเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาการรุกล้ำจากฝั่งกัมพูชามาอย่างยาวนาน มีการสร้างที่อยู่อาศัย และทำกินในพื้นที่ที่ฝ่ายไทยยืนยันว่าเป็นดินแดนของไทย ตามหลักฐานแผนที่และโฉนดดิน การตัดสินใจครั้งสำคัญเกิดขึ้นเมื่อกองกำลังบูรพา ร่วมกับหน่วยทหารช่าง ได้นำตู้คอนเทนเนอร์จำนวน หกสิบ ตู้ ที่ได้รับบริจาคมา เข้าไปติดตั้งตลอดแนวชายแดนในพื้นที่พิพาท การติดตั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างลับๆ แต่เป็นการดำเนินการอย่างเปิดเผยและเด็ดขาดในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงต้นปีนี้ครับ วัตถุประสงค์หลักของการวางตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้มีอยู่ สาม ประการ หนึ่ง เพื่อยืนยันอย่างชัดเจนว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นของไทย โดยใช้แนวตู้คอนเทนเนอร์เป็นเครื่องหมายแนวเขตแดนชั่วคราว ตามหลักฐานแผนที่มาตรา หนึ่งต่อ ห้าหมื่น สอง เพื่อสกัดกั้นการเข้าออกและการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นปัญหาที่สะสมมานาน สาม เพื่อทวงคืนพื้นที่ที่ถูกชาวกัมพูชาเข้ามาตั้งถิ่นฐาน และทำกินโดยมิชอบ ให้กลับคืนสู่เจ้าของโฉนดดินตัวจริงของไทย ทันทีที่ตู้คอนเทนเนอร์ถูกวางปิดกั้น ก็เกิดปฏิกิริยาตอบกลับอย่างรุนแรงจากฝั่งกัมพูชา มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ และภาพถ่ายที่แสดงให้เห็นชาวกัมพูชาจำนวนมาก มารวมตัวกันบริเวณแนวตู้คอนเทนเนอร์ พวกเขาแสดงความไม่พอใจ และโวยวายว่าไม่สามารถเข้าถึงบ้านเรือน หรือพื้นที่ทำกินที่พวกเขาเคยใช้ได้ บางส่วนอ้างว่าพวกเขาอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มานานหลายสิบปี จนคุ้นชิน และรู้สึกว่าถูกทหารไทยรังแก โฆษกรัฐบาลกัมพูชาได้ออกมาแถลงการประณามการกระทำของไทย โดยกล่าวหาว่าการวางตู้คอนเทนเนอร์ รั้วลวดหนาม และการปักธงชาติในพื้นที่ดังกล่าว เป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง และเป็นการรุกล้ำดินแดน ซึ่งฝ่ายไทยได้ตอบโต้กลับไปว่า การดำเนินการทั้งหมดอยู่บนพื้นฐานของหลักฐานแผนที่ และเป็นการรักษาอธิปไตยในดินแดนของตน ยังไม่หมดนะครับ กัมพูชาเนี่ยเล่นใหญ่ขนาดจ้างนักข่าวมาลงพื้นที่แกล้งทำข่าวอีกต่างหาก โอ้โห จะเอาให้ได้เลยเนี่ยแผ่นดินไทย สรุปแล้วเหตุการณ์ตู้คอนเทนเนอร์ที่บ้านหนองจาน จึงเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจอย่างยิ่ง มันไม่ใช่แค่เรื่องของการสร้างกำแพงเหล็กเพื่อป้องกันการรุกล้ำ แต่ยังเป็นเรื่องของการยืนยันอธิปไตยที่เด็ดขาดของไทย อีกอย่างนะครับ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลเวียนอย่างรวดเร็ว การแยกแยะข้อเท็จจริงออกจากเรื่องที่ถูกจัดฉาก จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ตู้คอนเทนเนอร์อาจปิดตายเส้นทางเข้าออก แต่ไม่สามารถปิดกั้นความพยายามในการบิดเบือนข้อมูลได้